สวัสดีค่ะ พวกเราทีมเครื่องประดับจิ๋วจากโรงเรียนปราจีนกัลยาณี จะพาทุกคนมาชมวิธีการและขั้นตอนการประดิษฐ์เครื่องศิราภรณ์จิ๋วจากวัสดุเหลือใช้กันค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้ประดิษฐ์เครื่องศิราภรณ์จิ๋วจากวัสดุเหลือใช้มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. กระดาษลัง 2. กระดาษคาร์บอนหรือกระดาษลอกลาย 3. ลวด 4. แม่พิมพ์ 5. กาวติดลาย 6. แม็ก 7. สีรองพื้น 8. สีเฟลก 9. แผ่นทอง 10. กาวติดพลอย และ 11. กระป๋องน้ำอัดลมค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การลอกลายค่ะ ให้เรานำเลือกแบบงานที่ต้องการทำจากนั้นย่อขนาดตามความต้องการ แล้วปริ้นใส่กระดาษ เมื่อได้แบบตามที่ต้องการแล้ว ให้นำไปรองบนกระดาษลัง โดยมีกระดาษคาร์บอนเป็นตัวรอง ระหว่างกระดาษลังกับแบบ จากนั้นขีดเขียนไปตามลวดลายทุกซอกทุกมุมค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การฉลุลายตามแบบ ให้นำกระดาษลังที่ลอกลายเสร็จแล้วมาฉลุลายตามแบบที่วาดไว้ โดยเริ่มฉลุลายจากกรอบด้านนอกก่อน ขั้นตอนที่ 3 การเย็บลวดเข้าโครง ให้นำลวดมาดัดโค้งตามลวดลายของชิ้นงานที่เราฉลุเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเย็บด้วยแม็กเพื่อให้โครงลวดติดกับชิ้นงาน ขั้นตอนที่ 4 การสร้างโครงเกี้ยว เริ่มต้นด้วยการใช้วงเวียนสร้างวงกลมลงบนกระดาษลัง1วง จากนั้นให้ทำวงที่ 2 โดยการกางวงเวียนออกให้กว้างขึ้น ใช้จุดศูนย์กลางเดียวกันทำทั้งหมด 2 ชิ้น จากนั้นตัดวงกลมออกจากกระดาษลังทั้ง 2 ชิ้น และตัดส่วนเกินด้านในออก จากนั้นดัดให้โค้งเข้าหากันแล้วเย็บด้วยแม็กทั้ง 2 ชิ้นเลยค่ะ เมื่อได้วงกลม 2 ชิ้นให้นำทั้ง 2 ชิ้นมาประกบเข้าหากัน จากนั้นติดด้วยกาวร้อนเพื่อให้ชิ้นงานแน่นและไม่หลุดออกจากกัน เสร็จแล้วให้เราตัดเส้นกระดาษลังเป็นเส้นยาวทั้งหมด 2 เส้นนะคะ แล้วนำมาติดทั้งหัวและท้ายของโครงเกี้ยว แล้วเราก็จะได้ตัวโครงมาค่ะ ขั้นตอนที่ 5 การผสมวัสดุตีลาย ให้เรานำกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษเหลือใช้มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปแช่น้ำไว้ให้เปื่อย จากนั้นให้นำไปปั่น เพื่อให้เนื้อละเอียดขึ้น เมื่อกระดาษเปื่อยยุ่ยได้ที่ ให้นำแป้งข้าวเจ้ามาผสมกับน้ำลงในกระทะแล้วตั้งไฟอ่อนๆ คนด้วยไม้พาย ให้น้ำกับแป้งผสมกันจนแป้งสุกค่ะ เนื้อสัมผัสจะหนืดขึ้น จากนั้นให้เรานำกระดาษที่แช่น้ำไว้มาบีบเอาน้ำออกให้หมาดค่ะ แล้วใส่ลงในกระทะ แล้วคนอีกครั้งด้วยไม้พายให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ และเมื่อแป้งกับกระดาษผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้นำออกจากกระทะค่ะ แล้วคลุกด้วยผงกาวยาแนว และผงแคลเซียม นวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เหนียวติดมือ เราก็จะได้แป้งสำหรับการกดลายแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 6 การกดลายและการติดลาย เมื่อเราได้แป้งกดลายแล้ว ให้เรานำพิมพ์มากดลายค่ะ ทาด้วยน้ำมันบางๆ และนำดินกดลายมากดลงในลายที่เราต้องการ สามารถเลือกลายให้เหมาะสมกับงานตามความต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นใช้เข็มจิ้มเอาลายที่กดเสร็จแล้วมาติดลงบนชิ้นโครงเกี้ยวกระดาษลังที่เราทำเสร็จด้วยกาวได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 7 การลงสี เมื่อติดลายเสร็จแล้วให้นำชิ้นงานมาทาสีขาวเพื่อรองพื้น เก็บรายละเอียดสีขาวให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อสีรองพื้นแห้งแล้วเราจึงจะลงสีเฟลกเพื่อรองพื้นงานอีกขั้นก่อนการปิดทองค่ะ ขั้นตอนที่ 8 การปิดทอง เมื่อสีเฟลกแห้งลงเล็กน้อยแต่ไม่แห้งสนิท ให้เรานำแผ่นทองมาแปะลงบนชิ้นงานนะคะ จากนั้นใช้แปรงปัดเพื่อให้ทองกระจายทั่วงานค่ะ และผิวทองเนี่ยจะเรียบเนียนมากขึ้น ละเอียดและสวยงามมากขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 9 ประดับพลอย เราใช้กระป๋องน้ำอัดลมมาทดแทนพลอย ซึ่งมีราคาสูง โดยการนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วจึงติดลงบนชิ้นงานของเรา เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ พวกเราทีมเครื่องประดับจิ๋วโรงเรียนปราจีนกัลยาณี ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ